สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การอ่านไพ่ของช่อง Nineteen Tarot 19 นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีมีนหรือว่าคนที่เกิดระหว่างวันที่ 20 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 20 มีนาคมนะคะ ช่วงวันที่ที่บอกจะเป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทย ลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์สามารถดูควบคู่กันได้เลยนะคะ ใครที่มีลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์อยู่ในราศีมีนดูคลิปนี้ได้เลย แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์อะไร ดาวจันทร์อะไร ใช่ของราศีมีนหรือเปล่า สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปนะคะ วันแนบลิงก์เอาไว้ให้แล้ว ลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะ ซึ่งถ้าใครที่มีอายุ 30 ปีขึ้นไปอยากจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้จะเป็นการอ่านดวงความรัก ดวงความรักจะเน้นในเรื่องของดาวศุกร์ ซึ่งดาวจันทร์เป็นภาพรวมก็สำคัญเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาลองไปเช็คลัคนา ดาวศุกร์ดาวจันทร์ของเราดูเนาะชาวราศีมีนนะคะ โอเคค่ะ ชาวราศีมีน คลิปนี้จะเป็นการอ่านทั่วไปนะ เรื่องราวสามารถที่จะสอดฝั่งกันได้ในฝั่งของเราแล้วก็เขาคนนั้นนะคะ ก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตดวงความรักของพวกคุณในช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้กันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านไพ่กัน มาเริ่มกันที่ไพ่ Oracle ก่อนเลยนะ มาดูกันว่าในช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ ความรักความสัมพันธ์พวกคุณไพ่อยากจะสื่อสารอะไรพวกคุณบ้างนะคะ ชาวมีน ขอไพ่กับชาวมีนหน่อยค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของพวกเขาในช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ไพ่อยากจะสื่อสารอะไรกับพวกเขาบ้างเอ่ย เป็นคำแนะนำจากนางฟ้าก่อนเลยนะคะ Let your friend help you บางท่านที่มีปัญหากันช่วงนี้อาจจะถึงเวลาที่จะต้องให้เพื่อนเข้ามาช่วยเหลือบ้างแล้วนะ ถ้าคุยกันเองไม่รู้เรื่องก็อาจจะต้องมีตัวเชื่อม อาจจะเป็นเพื่อนหรือว่า คนที่อยู่รอบตัวนะคะ พ่อแม่พี่น้อง ใครก็แล้วแต่ที่จะสามารถช่วยให้เรากับคนรักของเราเข้าใจกันได้มากขึ้น คนที่จะเข้ามาช่วยเหลือนะ ไม่ใช่เข้ามาเป็นปัญหานะคะ ก็ดูให้ดีเนาะว่าใครสามารถที่จะช่วยเหลือเราได้บ้าง แต่ว่าถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่เราคบกับเขาสองคน คุยกับเขาสองคนไม่มีบุคคลอื่นเลยในความสัมพันธ์นี้ ก็อาจจะต้องพึ่งพาตัวเอง หรืออาจจะพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอะไรบางอย่างที่คุณยึดเหนี่ยวอยู่ที่คุณคิดว่าเป็นมิตรของคุณก็ได้ ก็อาจจะสามารถช่วยเหลือคุณได้ในช่วงเวลานี้นะคะ ไพ่ใต้สองเป็นไพ่ Healing Family Issue บางท่านอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่ฝังอยู่ลึกๆในใจ ก็อาจจะต้องมีจุดเชื่อมโยงอะไรบางอย่างเพื่อทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นเนาะ ซึ่งบาดแผลที่อยู่ในใจนี้บางทีอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะ ชาวราศีมีน หรือบางท่านที่เป็นคนโสดที่เพิ่งจบกับใครสักคนหนึ่งมา แล้วยังช้ำเลือดช้ำหนองอยู่ ก็อาจจะต้องให้เพื่อนช่วยให้เราแบบได้ไปเปิดหูเปิดตาไปทำอะไรที่ต่างไปจากเดิม เป็นการเยียวยารักษาหัวใจของตัวเอง ก็น่าจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นได้นะคะ หรือบางท่านก็อาจจะพบรักจากคนที่เป็นเพื่อนก็ได้ที่จะเข้ามาซ่อมแซมหัวจิตหัวใจของเรา ก็ต้องดูกันอีกทีนะ มองโลกในแง่ดีด้วยนะคะ ไม่ว่าที่ผ่านมาจะเลวร้ายแค่ไหนก็แล้วแต่ หรือว่าปัจจุบันสถานการณ์มันจะช้ำเลือดช้ำหนองย่ำแย่แค่ไหน ถึงเวลาที่คุณจะต้องมองโลกในแง่ดี แล้วก็มองทุกอย่างให้เป็นบวก อย่าติดลบ อย่าอคติ อย่าหมองมนนะคะ เพื่อให้ชีวิตของคุณได้มีความสดใสมากขึ้น This could be the one อาจจะเป็นคนนี้ก็ได้ บางท่านมีเกณฑ์ได้พบรักจากคนที่ใกล้ตัว บางท่านที่เป็นคนโสดนะ อาจจะเป็นเพื่อนของเรา คนที่อยู่ในที่ทำงานเดียวกัน คนที่รู้จักคุ้นเคยกัน เข้ามาซ่อมแซมเยียวยารักษาหัวใจของเรา ให้ดีขึ้น ให้เรามีความกระชุ่มกระชวยขึ้น ถ้าใครบางคนเขาเข้ามาในช่วงนี้ ลองแง้มหัวใจ ลอง มองโลกในแง่ดี แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ทำความรู้จักกันไปเนาะ แต่ทีนี้สำหรับบางท่านที่มีปัญหากันอยู่ หรือไม่เข้าใจกันไม่สบายใจ ลองพยายาม อย่าโฟกัสแต่ด้านลบๆของความสัมพันธ์นะคะ มองโลกในแง่ดี มองเห็นข้อดีของเขาคนนี้บ้างไหม บางทีอาจจะเป็นคนคนนี้ก็ได้นะ คนที่จะเกิดมาเพื่อที่จะ สานความสัมพันธ์กับคุณ มีจุดเชื่อมโยงที่ทำให้ รู้สึกเข้าอกเข้าใจกันคลิกกันนะคะ ไพ่ใต้สอบเป็นไพ่ฮันนีมูน ถ้ามีเวลาลองหาโอกาสไปเที่ยวไปพักผ่อนดู ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือไม่โสดก็แล้วแต่ ถ้าเป็นคนโสดก็อย่างที่บอกนะคะ ลองไปกับเพื่อนก็ได้ หรือถ้าเราจะไปคนเดียวก็ได้ บางทีการเดินทางของเราอาจจะทำให้เราได้เจอกับคนที่จะเข้ามาทำให้เรารู้สึกดีขึ้น อาจจะมาในรูปแบบของการเป็นเพื่อนก่อนก็ได้นะ หรือบางท่านที่เป็นความสัมพันธ์ที่มีคู่ที่สถานการณ์มันอึดอัดมาพอสมควร ลองใช้เวลานี้ไปเที่ยวไปพักผ่อนด้วยกัน ไปใช้เวลาร่วมกันทำกิจกรรมด้วยกัน อาจจะทำให้บรรยากาศหลายๆอย่างที่มันเคยอึดอัดมันค่อยๆคลี่คลายทิศทางที่ดีขึ้นก็ได้นะคะ ที่สำคัญคือการที่เราต้องมองโลกในแง่ดีด้วยก็คือ คิดถึงด้านบวกไว้ก่อน แล้วก็ ค่อยๆให้มันเป็นไปนะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ tarot กันบ้างว่าไพ่ tarot จะออกเป็นยังไงบ้างกับความรักในช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนดาวศุกร์ดาวจันทร์มีน ความรักพวกเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ อาจจะเป็นคนนี้ที่ทำให้คุณได้เข้าใจ หรือว่าทำความรู้จักกับความโรแมนติกมากขึ้นนะคะ6ถ้วย6ถ้วยคือการนึกถึงสิ่งเก่าๆ เพื่อนเก่า แฟนเก่า คนรักเก่า อะไรก็แล้วแต่ที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา ในช่วงนี้คุณอาจจะคิดถึงเรื่องราวเหล่านั้น หรือไม่สิ่งเก่าๆเหล่านั้นอาจจะวนๆเวียนๆกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่7เหรียญ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณ แต่ก็อยู่ในใจของคุณอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่านะคนคนนี้ <laughs> บางท่านอาจจะคุยกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะ ขอพลังงานภาพรวม4ใบค่ะ ทำไมถึงได้เป็น6ถ้วยเอ่ย บางท่านอาจจะเป็นช่วงเวลาของการที่เราคิดถึงเรื่องราวเก่าๆนะ อาจจะเป็นเรื่องราวที่ดีหรือว่าเรื่องราวที่ไม่ดีของเรากับใครบางคน หรืออาจจะเป็นของเราเองก็ได้นะคะ The Sun บางท่านอาจจะคุยกับคนที่มีชื่อเสียง หรือว่ามีคนรู้จักค่อนข้างเยอะเนาะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่ popular มากๆนะคะ 3ถ้วย การกลับมาคืนดีกัน การกระชับมิตรความสัมพันธ์ บางท่านที่เคยทะเลาะกันมีปัญหากัน ในช่วงนี้มีเกณฑ์ว่าคนเก่าๆจะย้อนวนกลับมา ให้ได้พูดได้คุยทำความเข้าใจกัน แต่ว่าเป็นไพ่3ถ้วย บรรยากาศมันก็เหมือนจะดีขึ้นนะ แต่มันยังมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ข้างหลัง ก็ ค่อยๆดูไปก่อน อย่าเพิ่งตัดสินอะไรรีบร้อนในช่วงเวลานี้เนาะชาวราศีมีน เพราะว่าหลายท่านยังเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่มีความห่างเหิน มีความหมางเมิน มีช่องว่างซึ่งกันและกันอยู่นะคะ บางท่านที่เป็นคนโสด อย่างที่บอกแหละ มีโอกาสที่จะได้เข้าสังคมมากขึ้น พบเจอเพื่อนใหม่ เจอกับใครบางคนที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นได้ ควีนถือเหรียญ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินนะคะ แล้วก็5ถ้วย ความรักของชาวราศีมีน พยายามอย่ามองโลกในแง่ลบ เพราะว่าถ้ามองโลกในแง่ลบ เราจะไม่เห็นสิ่งดีๆที่อยู่รอบตัวเลย มีไพ่5ถ้วยขึ้นมา อาจจะยังมีความผิดหวังเสียใจหรือการโฟกัสบางสิ่งบางอย่างที่มันจบไปแล้ว พังไปแล้ว เรียกร้องอะไรกลับมาไม่ได้แล้ว สิ่งที่ทำให้มันบั่นทอนความรู้สึก ถ้าเอาแต่โฟกัสแต่ตรงนั้น คุณจะไม่เห็นสิ่งดีๆที่มีอยู่ในช่วงเวลานี้เลย เหมือนกันกับความสัมพันธ์ที่มีปัญหากัน ถ้าโฟกัสแต่ด้านลบๆของกันและกัน สิ่งดีๆก็จะถูกบั่นทอนลงไป ความรู้สึกที่ดีที่มีต่อกันก็จะจืดจางไป เหมือนทำให้ รู้สึกไม่ดีนะคะ มีไพ่ควีนถือเหรียญเข้ามา คือหวานมองว่า คงไม่ใช่แค่คุณที่มีความรู้สึกทุกข์อยู่ในนั้น อีกฝั่งหนึ่งของคุณเขาก็คงจะมีเหมือนกัน แต่เขาก็เลือกที่จะไม่พูด แล้วก็อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ติดลบอยู่ในใจของเขาด้วยเช่นกันก็เป็นไปได้ มีไพ่ควีนถือเหรียญนะ อย่างที่บอกแล้วบางท่านมีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดมาคุยกัน หรือเป็นสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะดีขึ้น แต่ว่ามันยังมีช่องว่างอะไรบางอย่างที่เป็นแกลบอยู่ในใจ อาจจะเป็นความรู้สึกที่มันหลงเหลืออยู่จากความรู้สึกย่ำแย่เหล่านั้นก็เป็นไปได้เนาะ ขอหนึ่งใบ6ถ้วยไพ่ใต้สองพื้นสีดาบ สถานการณ์ความรักของชาวราศีมีนในช่วงนี้เหมือนมองว่ามันยังดูค่อนข้างราบเรียบอยู่ ยังดูนิ่งๆอยู่นะคะ อาจจะยังมีปัญหาบางอย่างที่ค้างคาคาราคาซัง อยากเคลียร์แต่ยังไม่สามารถจะเคลียร์ได้ ต่อให้มีโอกาสได้พูดได้คุยกัน แต่ก็ยังรู้สึกเหมือนเดินหน้าก็ไม่ได้ ถอยหลังก็ไม่ได้ เลือกทางไหนหัวใจก็เจ็บปวดก็ ปล่อยสถานการณ์ให้มันค้างคาแบบนั้นไปก่อนเนาะ ขอหนึ่งใบ6ถ้วยค่ะ6ถ้วยคืออะไรเอ่ย3ไม้เท้าเหมือนคุณยังรอคอยเขาอยู่เนาะ บางท่านอาจจะคุยคนไกลนะคะ ระยะทางก็อาจจะมีผลกับความสัมพันธ์ 3ไม้เท้าอาจจะหมายถึงคนเก่า คนไกลใครสักคนหนึ่งที่รอคอยให้กลับมาคืนดีกัน หรือว่ารอคอยให้กลับมาพบมาเจอกันเนาะ ขอหนึ่งใบควีนถือเหรียญค่ะ ควีนถือเหรียญคืออะไรเอ่ย หวานมองว่าชาวราศีมีนน่ะยังคิดถึงคนคนนี้อยู่ตลอดเวลาแหละ แล้วในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณคิดถึงเขามากขึ้น ถ้าก่อนหน้านี้คุณเหมือนคนที่ดูเบาลงไปละ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีความคิดถึงเขามากขึ้น ซึ่งในขณะเดียวกันผมมองว่าเขาก็คิดถึงคุณเหมือนกัน แล้วก็อยากจะกลับมาทำให้สถานการณ์หลายๆอย่างมันดีขึ้น แต่ก็อาจจะ ยังไม่ได้พูดอะไรเยอะ พอมีไพ่5ถ้วยเข้ามาบางทีเขาเองก็อย่างที่บอกนะคะ ก็ยังมีอะไรบางอย่างที่หลงเหลืออยู่ในใจของเขาเหมือนกัน จริงๆไพ่การมองโลกในแง่ดีอ่ะมันเป็นไปได้ทั้งคุณและชาวสองเลยนะ คู่กรณีของคุณก็ควรจะมองโลกในแง่ดีด้วยเช่นกันนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเขากันบ้างว่าเขาเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้เนาะ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะให้กับคนคนนั้น คนที่ชาวราศีมีนคิดถึง ความรักเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ The Sun นะคะ The Sun The Sun เหมือนคนที่มีความเป็น ตัวของตัวเองค่อนข้างสูง มีความโลกส่วนตัวสูง แต่ว่าก็เหมือนอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ อาจจะไม่ได้พยายามขยับเข้ามาใกล้มากนัก หรือว่าแสดงออกอะไรมากนัก แต่ก็ ยังอยู่ตรงนี้ ยังเฝ้ามองอยู่เสมอนะ ขอพลังงานภาพรวม4ใบค่ะ ทำไมเป็น The Sun เอ่ย บางท่านอาจจะไปสานความสัมพันธ์กับคนที่เขาค่อนข้างโลกส่วนตัวสูงนะคะ เป็นคนที่คิดอะไร รู้สึกอะไร เขาไม่พูด เขาไม่แสดงออกมา เราเองก็ได้แต่เล่นเกมเดาใจกับเขา แล้วความเป็นมีนของเราบางทีเราก็จะเหมือนคนที่คิดเยอะ คิดมาก กังวล กลัว ไม่มั่นใจในสถานการณ์ บางทีเราอาจจะคิดลบไปก่อน ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นก็ได้นะคะ 9ไม้เท้า Hermit Magician นะ แล้วก็5ไม้เท้านะคะ หวานมองว่าในส่วนของเขาเหมือนคนที่ยังมีความยุ่งเหยิงอยู่ทางความคิด ความสัมพันธ์นี้ต่อให้มันจะมีอุปสรรคมากมายแค่ไหน ต่อให้มันจะมีความยับเยินย่ำแย่ยังไงก็แล้วแต่ เขาก็ยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ ก็ยังมีความมุ่งมั่นในส่วนของเขา แต่ว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างคิดเยอะและคิดมากนะคะ บางทีทุกอย่างอาจจะต้องอยู่ใน กรอบในแบบแผนในกระบวนการของเขา พอมันมีอะไรบางอย่างที่มันบิดพลิ้วต่างไปจากเดิมก็อาจจะทำให้เขารู้สึกถึงความยากลำบาก แล้วก็ต้องพยายามใช้กลยุทธ์ในการรับมือ มีไพ่ห้าไม้เท้าเข้ามาในช่วงนี้เขาอาจจะมีเกณฑ์มีปัญหากับใครสักคนหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกันใหญ่โต หรืออาจจะเป็นสงครามเงียบ สงครามประสาท สงครามต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างมีอีโก้ หรือว่าสงครามที่เกิดขึ้นในหัวใจของตัวเขาเองก็ได้ ซึ่งผมมองว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาน่าจะเหมือนคนที่มีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่น มีความแบบหนักแน่นอยู่แล้วล่ะ ในความรู้สึกของเขา แต่เหมือนเขาคิดเยอะเกินไป โฟกัสกับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่จำเป็นมากไป ก็เลยทำให้บางทีเขายังดูเหมือนชะลอตัว ยังดูไม่ได้แสดงออกอะไรมากมายนักในช่วงเวลานี้นะคะ เดี๋ยวมาดูความรู้สึกของเขาดีกว่าว่าเขารู้สึกกับคุณเนาะไพ่ใต้สอบขึ้น4เหรียญน่าจะเป็นคนที่ชอบกักหรือว่าเก็บซ่อนความรู้สึกตัวเองเอาไว้นะคะ The Star บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุมนะ หรืออาจจะเป็นคนที่ทำงานในวงการบันเทิง เป็นนักร้องนักแสดงยูทูบเบอร์หรือคนที่มีชื่อเสียงก็ได้นะคะ 2ถ้วยนั่นไง อย่างที่ผมบอกแหละว่า เขามีความจริงจังอยู่ในความสัมพันธ์ แต่เขาอาจจะไม่ค่อยเก่งในเรื่องของการแสดงออก หรือเขาอาจจะยังไม่พร้อม บางท่านได้ไปสานความสัมพันธ์กับคนที่เขาเพิ่งจบความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งมา หรือว่าเคยมีความหลังครั้งเก่าที่เจ็บปวด หรืออาจจะเคยมีประเด็นกับคุณก็แล้วแต่ บางทีในช่วงนี้เขาอาจจะยังต้องการเวลาในการซ่อมแซมเยียวยารักษาหัวใจของตัวเองก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่ากับความรู้สึกที่มีให้กับคุณคือ ก็รู้สึกว่าเข้ากันได้ดี ถึงแม้บางท่านจะมีบางจุดที่ทำให้รู้สึกถึงความต่างก็เถอะ แต่ว่ามันก็เป็นความต่างที่ พอมารวมตัวกันแล้วมันก็ โอเคอยู่นะ มันก็มีจุดเชื่อมโยงระหว่างคุณกับเขาอยู่นะคะ อยากพูดอยากคุยแล้วก็อยากจะ ไปต่อในความสัมพันธ์อยู่เหมือนกัน มีไพ่1ถ้วย มีความรู้สึกที่เอ่อล้นแล้วก็มากมาย 2ถ้วย 1ถ้วย 3ถ้วย อย่างที่บอกแหละบางท่านที่เคยมีปัญหากัน มีโอกาสได้กลับมาคืนดีกัน กระชับมิตรความสัมพันธ์ คือกลับมาคืนดีกันในที่นี้มันอาจจะไม่ใช่กลับมาเป็นแฟนกันเลยก็ได้นะ อาจจะกลับมาพูดดีต่อกัน หรือทำให้บรรยากาศหลายๆอย่างมันดีขึ้น เพราะอย่างที่บอกนะคะ ว่ามันยังมีเบื้องหลังเบื้องลึก ที่ยังถูกซ่อนไว้อยู่ แต่หน้าฉากโอเค ถ้าไม่ไปโฟกัสแต่ด้านลบๆมากไป โฟกัสแค่ในสิ่งที่ทำให้มีความสุขอะ ก็จะสามารถผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้อย่างไม่ยากเท่าไหร่ กับความรู้สึกที่มีถ้าคุณกับเขาเคยทะเลาะหรือมีปัญหากัน เขาอยากที่จะกลับมาคืนดีด้วยนะคะ เพราะว่าเขายังมีความรู้สึกที่ลึกซึ้งกับคุณอยู่ ยังมีความรู้สึกที่เอ่อล้นแล้วก็มากมายให้กับคุณ 8 ไม้เท้า อยากจะติดต่อสื่อสาร ขยับเขยื้อนความสัมพันธ์ บางท่านอาจจะคุยกับคนไกล อาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล และทำได้แค่ส่งข้อความคุยกัน สื่อสารออนไลน์ หรือบางท่านอาจจะเจอกันจากการออนไลน์ หรือว่าการเดินทางไปพบไปเจอกันโดยบังเอิญก็ได้ กับความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณ เขาคิดในเรื่องของการไปต่อของความสัมพันธ์ อยากพูดอยากคุยอยากติดต่อสื่อสาร อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้เจริญเติบโตมากขึ้น เพราะว่าเขาเองก็รู้สึกคลิกกับคุณ รู้สึกดีกับคุณ รู้สึกรักคุณ รู้สึกชอบคุณ รู้สึกลึกซึ้งกับคุณเหมือนกัน แต่ว่าไพ่ใบแรกขึ้น The Star บางทีเขาอาจจะยังไม่พร้อม ขอนึกใบ The Star ก่อนว่า The Star คืออะไรเนาะ The Tower ด้วย คนคนนี้น่าจะเคยพังพินาศมาก่อน ถ้าไม่ได้พังพินาศจากคุณก็อาจจะเป็นส่วนตัวของตัวเขาเองอะนะคะ ซึ่งก็จะทำให้มีผลกระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาด้วย Devil บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีมังกรและลัคนามังกรนะ บางท่านอาจจะไปสานความสัมพันธ์กับคนที่มีบ่วงมีห่วงอยู่ อาจจะมีปัญหาเรา 2-3 คน เช่น เขาอาจจะยังมีแฟน หรืออาจจะมีใครบางคนที่ยึดติดอยู่ในใจ การยึดติดในที่นี้อาจจะไม่ใช่ความรักก็ได้ แต่อาจจะเป็นความรู้สึกที่มันยังหลงเหลืออยู่ ไม่ว่าจะบวกหรือว่าลบก็แล้วแต่ ซึ่งก็มีผลกับความสัมพันธ์นะคะ หรือถ้าเขาเป็นคนที่มีคู่หรือมีเจ้าของ หรือถ้าคุณเป็นคนที่มีคู่หรือมีเจ้าของด้วย ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่มีคู่หรือมีเจ้าของ ก็จะส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์ด้วยเหมือนกัน ส่งผลกับความรู้สึกของเขาด้วยเหมือนกัน ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่9ดาบเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงภาวะเครียดนะคะ กับความรู้สึกที่มีให้กับคุณ มันมีสถานการณ์ที่ทำให้เขาค่อนข้าง toxic ก็เลยทำให้เขาเหมือนยังไม่พร้อมในการที่จะ ทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงเวลานี้ เพราะว่าเขาเองก็เครียดเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกมันหาทางออกไม่ได้เหมือนกันเนาะ แต่กับความรู้สึกที่มีคือเขาก็มีความรู้สึกลึกซึ้ง แล้วก็รู้สึกดีกับคุณมากๆนะคะ ชาวราศีมีน เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาอยากจะบอกอะไรพวกคุณบ้าง นึกถึงเขาไว้นะคะ เขาถามว่าคุณเคยเห็นเขาในเส้นทางของคุณบ้างไหมเนาะ หลายท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันดูเหมือนไม่ค่อยเห็นอนาคตเท่าไหร่หรือเปล่าเอ่ย หนึ่งไม้เท้านะคะ เขาอยากจะเริ่มต้นหรือพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะ ถึงแม้ว่าทุกอย่างมันจะยังดูเชื่องช้า ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ว่าเขาก็คาดหวังให้มันมีการเจริญเติบโตเกิดขึ้นเหมือนกันนะคะ ในเส้นทางความรักระหว่างคุณกับเขา ชาวราศีมีนพยายามจะคุยพยายามจะเคลียร์กับเขาแต่ว่าเขาไม่พูดอะไรเลยหรือเปล่า บางท่านน่าจะรู้สึกอึดอัดนะคะเพราะว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เขาไม่ค่อยพูดอะไร หรือทำให้เราเข้าใจว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ ซึ่งไพ่บอกว่าเขาจะคุยกับคุณนะ เขาจะเจรจากับคุณแต่ยังไม่ใช่เวลานี้นะคะสิ่งที่เขาอยากจะบอก มันเหมือนเขาเองก็อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์หรือไปต่อกับคุณเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่เขาจะพูดอะไรเยอะเนาะ เขามีความฝัน แล้วก็มีความปรารถนา มากมายเหมือนกันนะคะ โอ้โห เป็นคนปากแข็งเนาะ เหมือนคนที่ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกออกมาเท่าไหร่ แต่เป็นคนอ่อนไหวนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาดูไม่ค่อยแคร์คุณแต่ว่า สิ่งที่เขาอยากจะบอกคือเขาอยากให้คุณอยู่ไม่อยากให้คุณไปนะ ซึ่งเขาไม่แน่ใจว่าถ้าเขาบอกให้คุณอยู่คุณจะยังอยู่หรือเปล่าเขากลัวคุณจะไปจากเขา เขาต้องการที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบครอบครัวกับคุณนะคะถ้าตอนนี้มีปัญหาอะไรอยู่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขารู้สึกว่ามันยังไม่สามารถอะไรก็แล้วแต่ในตอนนี้แต่ว่าสิ่งที่อยู่ลึกๆในใจเขาคิดเหมือนกันคิดในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์การขยับเขยื้อนการเติบโตของความสัมพันธ์นี้เนาะแต่ว่าตอนนี้เขาน่าจะรู้สึกกลัวกับอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอยู่ในสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาหรืออาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเองก็ได้นะคะ โอเคทีนี้มาดูแนวโน้มดีกว่าว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้เนาะ ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนกับคู่ของเขาหน่อยค่ะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย หนึ่งเหรียญนะคะจริงๆแล้วยังมีความจริงจังอยู่นะมีความหนักแน่นยังมีความมั่นคงอยู่นะคะแต่ว่า อะไรหลายๆอย่างในช่วงนี้มันอาจจะค่อนข้างเชื่องช้าไพ่หนึ่งเหรียญข้อดีของมันก็คือ มันมีความจริงจังมีความหนักแน่นมีความมั่นคง มีความหวังอยู่แต่ข้อเสียของมันคือมันอาจจะดูอืดอาดยืดยาดเชื่องช้าจนทำให้รู้สึกถึง บรรยากาศที่มันดูมืดมนแล้วก็ไม่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนักเนาะ สี่ดาบเห็นไหมมันยังดูนิ่งๆอยู่เลยนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ถ้าอะไรก็แล้วแต่ให้ทำให้รู้สึกว่ามันน่าอึดอัด อย่าไปสนใจมันเยอะโฟกัสแต่ด้านบวกแล้วก็คิดบวก ช่วยได้ เพราะว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ค้างคาอยู่ยังไม่สามารถจะคลี่คลายได้ในช่วงเวลานี้นะคะ คิงถือเหรียญ 9ไม้เท้า เขาไม่พูด คุณก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ว่าเขายังไม่ได้ปล่อยวางความสัมพันธ์นี้นะคะ ถึงแม้ว่าพฤติกรรมบางครั้งบางคราวจะเหมือนคนที่มีความลาล้าลาลังสนใจบ้างไม่สนใจบ้าง หรืออาจจะมีอะไรบางอย่างที่ซุกซ่อนปกปิดอยู่ ยังพูดไม่หมด ยังบอกไม่ชัดเจนก็เถอะเนาะ ขอดูแนวโน้มอีกค่ะว่าจะเป็นยังไงอีกเอ่ย บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมังกรประสบกันนะคะ 3ไม้เท้า 7ไม้เท้านะคะ The World แล้วก็ Chariot เนาะ มีไพ่ที่บ่งบอกถึงสถานการณ์ที่ดูจะหนักหน่วงเหมือนกันนะคะ มีความหนักอกหนักใจเหมือนการแบกรับทุกอย่างเอาไว้อยู่คนเดียวบอกกับใครไม่ได้ ความสัมพันธ์ก็อาจจะไม่ค่อยโรแมนติกมากนักในช่วงเวลานี้ หลายท่านที่เป็นคนโสดอย่างที่บอกนะคะว่าเราอาจจะมีโอกาสได้พบได้เจอใครบางคนที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นกระชุ่มกระชวยมากขึ้น แต่ว่าเราต้องออกไปใช้ชีวิตของเราไปใช้เวลาของเราด้วยนะ ไปทำอะไรที่ต่างไปจากเดิมนะคะ คือยังไม่ได้เห็นถึงการแบบ up level ความสัมพันธ์ขนาดนั้น คือการเป็นแฟนหรือว่าอะไรที่มันแบบ เป็นรูปเป็นร่าง แต่ว่ามันมีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้น ส่วนคนมีคู่หรือความสัมพันธ์ที่คุยกันอยู่ และมีปัญหาการแนวโน้มความสัมพันธ์เหมือนมองว่ามันก็ยังเป็นความรู้สึกที่ยังจริงจังต่อกันล่ะค่ะ ยังอยู่ในจุดที่ยังรอคอยซึ่งกันและกัน แล้วก็ยังอยากจะพยายามสู้ต่อ แต่ว่ามันเป็นการพยายามสู้อยู่ในมุมของตัวเอง ก็เลยทำให้อีกฝั่งนึงยังไม่ค่อยเข้าใจ เพราะว่าเหมือนคนที่คิดเองเข้าใจอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะไม่เข้าใจเขาว่าเขาคิดอะไรอยู่ แล้วเขาก็อาจจะ ยังอยู่แต่ในกรอบของเขา รู้อยู่คนเดียว เข้าใจอยู่คนเดียว แต่หวันมองว่าเขาเหมือนพยายาม หวันว่าเขามีจุดที่เขาเข้าใจคุณเหมือนกันนะ ที่คุณอยากจะพูด อยากจะคุย หรืออยากจะเคลียร์อะไรบางอย่างกับเขา เขาก็รู้นะคะ แต่ว่าเขาน่าจะยังไม่พร้อมในตอนนี้ด้วยความ toxic อะไรบางอย่างที่อยู่ในใจของเขา แต่กับความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณคือ เขาก็ รักคุณมากแหละ ชาวราศีมีน แต่อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอะไรเยอะนะ คุณก็เลยอาจจะต้องเล่นเกมเดาใจกับเขาจนทำให้คุณเหนื่อยอกเหนื่อยใจไปนะคะ ดูคำแนะนำดีกว่าว่าความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างเนาะ Calling your soulmate นะคะ บางท่านที่เป็นคนโสดลองอธิษฐานถึง soulmate ของคุณดูให้เขาปรากฏตัวขึ้นมาสักที หรือบางท่านที่เป็นความสัมพันธ์ในกันและกันอยู่ก็ลองอธิษฐานดูว่าถ้าเขาเป็นคนที่ใช่ขอให้ทุกอย่างมันง่ายหน่อยเถอะ ขอให้คุยกันรู้เรื่อง ขอให้เข้าใจกัน ขอให้เขากลับมาไวๆ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณจะรู้สึกสบายใจขึ้นลองดูนะคะ เป็นช่วงเวลาดีๆที่จะทำให้คุณได้เชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณอยู่อะไรแบบเนี้ย Keep an open mind นะคะไพ่บอกว่าให้เปิดใจ เนื้อคู่ของคุณอาจจะแตกต่างไปจากสิ่งที่คุณคิดหรือว่าวาดฝันเอาไว้เนาะสิ่งที่คุณคิดว่าใช่มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดว่าไม่ใช่มันอาจจะใช่ก็ได้นะคะ Very soon เร็วๆนี้แหละอะไรหลายอย่างที่มันคลุมเครืออยู่ในตอนนี้มันจะคลี่คลายมันจะมีทางออก มันจะทำให้เราได้รู้ว่าสุดท้ายแล้วมันคืออะไรกันแน่ไพ่บอกว่าเร็วๆนี้แสดงว่ายังไม่ใช่ในตอนนี้ สถานการณ์ความรักของคุณในช่วงนี้อาจจะยังค้างคาและคลุมเครือแต่ว่าเร็วๆนี้เดี๋ยวมันก็จะมีทางออกด้วยตัวของมันแต่ในตอนนี้ถ้ายังไม่เห็นทางออกยังไม่เห็นอะไรก็ โฟกัสในด้านบวกไปก่อน มองเห็นสิ่งดีๆในความสัมพันธ์มองเห็นข้อดีของกันและกันแล้วก็ประคับประคองความสัมพันธ์ในช่วงนี้ไปละกันเนาะถ้าคุณยังอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Worth Waiting for นะคะมันคุ้มค่ากับการรอคอยเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่ยากลำบากในช่วงนี้ก็ ทำใจสบายๆไปก่อนแล้วกันเนาะชาวราศีมีนนะคะโอเคค่ะชาวราศีมีนและลัคนามีนและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้นะคะหรือบางท่านก็อาจจะยาวนานกว่านั้นก็ได้ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละคน บางท่านอาจจะเกิดช้าบางท่านอาจจะเกิดเร็วหรือบางท่านอาจจะไม่เกิดเลยก็เป็นไปได้เนาะเป็นการอ่านโดยรวมนะคะเรื่องราวสามารถที่จะสลับฝั่งกันได้ในฝั่งของเราแล้วก็เขาคนนั้นก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ตอนนี้หวานทำคลิปของธาตุไฟไปแล้วนะเมษสิงห์ธนูแล้วก็ธาตุลมตุลกุมเมถุนไปแล้วยังไงถ้าคุณคุยกับ2ธาตุนี้ก็สามารถไปดูคลิปของพวกเขาได้ในแต่ละราศีนะคะโอเคค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย